อันนี้ก็มาแบบ recap เร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก คือหลังจากที่อัพคลิป preset ไปเนี่ยกำลังไล่ดู feedback แล้วก็กำลังจดข้อผิดพลาดของตัวเองนะ แบบ Arknights ก็ได้ทำการอัพคลิปใหม่ขึ้นมาทันทีเลยแบบแอนิเมชันเนี่ย แล้วก็มาดูซีนแรกนะครับก็คือ อันนี้เนี่ย โอ้โหใบพัดเบลเลอร์เลย <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ในไหนกันแน่ครับ ก็สมาชิกครบเลยมีทั้งการ์ดแวนการ์ดน้องเมดิกด็อกเตอร์อามิยะโดเบอร์แมนอ่าครบ <laughs> ผมไม่รู้หรือเปล่า ผมอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ที่เห็นซีนนี้แล้วมันตลกนะฮะ คุณลองนึกภาพแบบ soundtrack Squid Game อยู่ในหัวดิแบบ อย่างเงี้ย แล้วแล้วมันจะ dead stare ใส่หน้ากล้องทำไมเนี่ย อ้าวอ้าวแล้วก็ โอ้โห โดน stealth รัดคอ ชัวร์เลยครับโรดไอแลนด์แม่งเป็นหนึ่งในเครือของ Assassin's Creed แน่นอน อ่า ก็ใช้โดรน โอ้แล้วโรดไอแลนด์นี่คือจอดแบบเหลี่ยม Original Work by Hypergryph โอเค อันนี้ พี อาร์ ที เอส ไงที่แบบ เอ้ยเดี๋ยวนะในในเหมือนในนั้นมันเป็นเครื่องแนวตั้งไม่ใช่ อันนี้เป็นแนวนอน อ่าโอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็ด็อกเตอร์ก็ยืนยันไปนะครับ ถือมาพูดไอ้ไอ้ใครมันพาใครวิ่งอยู่ข้างหลังวะนะเออภาพดูไม่ชัดนะฮะ แต่ดูเหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงผมสีน้ำตาลหรือเปล่า อ๋อ แล้ว โอ้ music by ยูกิฮายาชิอ่ะยูกิฮายาชินี่ทำอะไรบ้างวะ ยูกิฮายาชิ คีตะกวีผู้ประพันธ์เพลงให้จุนจิอิโต้คอลเลกชัน Dragon Quest Shaman King One Piece Film Go แล้วก็ My Hero Academia ทุกซีซั่นเลยเหรอตั้งแต่แบบหนึ่งถึงห้าอ๋อยูเซรันก็ผลงานเฮียแกเหรอเนี่ย อ้าวอ้าวหน้าด็อกเตอร์ หน้าด็อกเตอร์ เอ้ย มันมันเห็นอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวไปเร่งแสงก่อนเร่งเร่งเร่ง เอ้ย เออ นี่ไงอะไรผมสีขาว ผมยาวมากเลยเนี่ย อ่า นี่ชัดๆเอ้ยยะเฮ้ย คุณมันดูเหมือน ไอ้นี่อยู่นะ แบบพวกพระเอกหัวขาวแบบพวก ไอ้พระเอกพันเดอร์เลอร์หรือแบบลุคอาคาเดียอะไรอย่างเงี้ย แบบหัวขาวๆ ผมยาวๆ เบล เบล เบลคุงอย่างเงี้ย โอ้โห น่ารักไปไหมลูก คุณลูก อันนี้คือมึงคอสโบกันทุกคนเลยเหรอรียูเนียน อันนี้มันไม่ใช่พวก Phantom Crossbow ของเฟลใช่ไหมอ่ะด็อกเตอร์อยู่ๆก็ทรุดลงไปนะ โอเค เองไม่รู้อะไรเลย รับทราบ <laughs> โอ้โห รูปเรายังก็เป็น ยังก็เป็นแม่เลยเนี่ยอ่ะรูปรูป คุณคุณดูเนี่ยฮะมันโดดมาจากข้างบนอะแล้วมันก็ลงไปแบบอย่างเงี้ยโอ้ชัดเลยครับ Assassin's Creed เออน้องคนนี้น้องคนนี้เป็นน้องเป็นหมีใช่ไหมเป็นหมีเหมือนในไออนิเมะตอนครบรอบปี Universary ครับที่อยู่กับลุง Emperor ครับ น่าน่าจะเป็นคนนี้ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะฮะ
เอ้ยแต่ตาคนละสีนี่หว่า ก็น่าจะเป็นคนละคนดิถ้าเงี้ย
Director ยูกิวาตานาเบะเหรอยูกิวาตานาเบะเขามีผลงานอะไรบ้างวะ ยูกิวาตานาเบะ One Punch Man Key Animation episode ที่สี่ Kill la Kill Animation episode ที่สิบเอ็ด Mob Psycho สอง อี พี สาม Plastic Memory โอ้โหเยอะเลย Plastic Memory Kiss Never อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะส่วนใหญ่ทำ อี ดี แล้วก็อู้ Accel World อันนี้ไม่ผมอันนี้ไม่ได้ผมชอบที่สุดนะฮะ อี พี สิบเจ็ด อันนี้ก็ Doberman อันนี้น่าจะเป็นไฟที่ทารุล่ายิงมาแน่เลย อ่าแล้วก็เนลในเวอร์ชันที่เอ่อเอาโล่เข้ามาด้วยเหรอเอาโล่มาด้วยเหรอเนี่ย อ้าวสวัสดีเฟลไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งแต่ซีซีนั้น อ่าไอรอยยิ้มเคลือบใบมีดโกนนี่มัน วอยิ้มกระชากตับ อันนี้ Cloud Slayer น่าดูโหดกว่าเดิมอีกนะเนี่ย อ้าวลุงเอสสวัสดีครับไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ Animation Production ครับอ่าแน่นอน Yostar Picture อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณดูคุณดู คุณดูคุณจะเห็นไหมว่าอามิยะเนี่ยโอ้โหเป็นลูกสาวจริงไหมเนี่ยหน้าอย่างหล่อเลยคุณดูดิ อ่าโอเคมาดามเฉินมาแล้วจ้ามาแบบซีเรียสซีเรียสอ่าโอเคเอ็กเซียกับเท็กซัสอ่าใช่มีบทในเนื้อเรื่องตอนต้นๆอ่าแล้วก็ฟังก้ากับลิสคามครับอยู่ด้วยกันตลอดครับใครจิ้นเรือนี้ก็มาเลยครับผม อ่าแล้วก็ทำถึงมีชาแปลว่าขึ้นขึ้น chapter สองแน่ๆ Arknights Prelude to Dawn Staff เหรอ Staff ดูจากชื่อแล้วเราดู director ไปแล้วเราดูส่วนต่างๆไปแล้วผมว่าไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะอ่า music ยูกิฮายาชิอันนี้เราก็เห็นไปแล้วนะครับ โอเค staff ไม่เท่าไหร่ อ่า cast นี่ไง เออผมไปไล่เช็คมาดูแล้วนะว่าส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยมันตรงกันในเกมหมดเลยเราก็ได้ยินเสียงกันหมดแล้วส่วนด็อกเตอร์เหรอ ยูกิไคอิดะ อันนี้โอเคดูแป๊บ อ๋อคุณยูกิไคอิดะเป็น คนพากย์คูลาปิก้าใน Hunter x Hunter อ่าฮะ คือคูลาปิก้าเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่คนมองแวบแรกก็เป็นผู้หญิงแต่สุดท้ายก็เป็นผู้ชายใช่ไหมผมจำได้มีปกปกหนึ่งที่แบบถอดเสื้อเลยนะ แล้วก็โลโคโค่อ๋อโลโคโค่อินาซึมะอีเลเว่นเหรอดูแวบแรกก็ก็มีความเป็นสาวอยู่นะแต่ก็นั่นแหละเป็นผู้ชาย โอ้ดูจากใน AnimeList นี่มีคนไปคอมเมนต์นางว่าด็อกต้าด็อกต้าด้วยนะเนี่ย โอเค แล้วก็ music theme song ก็คือ Alive ของเลโอนาเลโอนานี่ก็ขาประจำของ Sword Art Online เลยนี่หว่า แล้วก็ไอเพลง Untitled World อ่ะ อ่านางก็เป็นคนร้องเหมือนกัน โอเค on air วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมงั้นเหรอ ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดสำหรับผมแล้วกันนะ ผมเกิดในช่วงนั้นนั่นแหละ เห็นว่าไอ้รูปปิดนี่มีคนเจอ Among Us ในนี้ด้วยเหรอ มึงก็หาสรรหากันเนาะ